สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกก
เดี๋ยวเราเอาป้ายมาติดใส่มาป้ายติดเลย
นางรำก็พร้อมแล้วนะคะ
ป้าย เนี่ยป้ายโกโก้
แต่ใบสีอยู่ข้างหน้ารถย่า
ภาพบรรยากาศครับ
ป้าเห็นบ้าน มาจะถ่ายอยู่
ตรงนั้นจะเห็น
แกจะกึม
โกโก้จำลองแล้วก็
เจ้ย
ใหญ่นะครับ
เจ้าลำด้วยหรือ
แต่ยังกูก็ลำด้วยเด้ลงตรงนี้สิ
สวยนะ
นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะนางรำก็กำลัง แต่งตัวนะคะ
ยายจโมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้วบอก
กินแล้วครับ
บาลูก
บวงสรวง
แจกครับ
โอ้บวงสรวงโอ้เอามาบวงสรวง
เต็มคาราเบล
อันนี้อะไรลูก
รู้บอกเต็มคาราเบลครับ เต็มคาราเบลครับ
เต็มมาดิ แว่นตาเหรอ
อันนี้นะโอ้เพิ่งเคยเห็นนะนี่โกโก้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
นี่
ครับ
จะได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวจะได้ชิมแล้วต่อไปนี้
ตั้งเลยตั้งเลย นายตั้งเลย
นี่นะคะ TP โกโก้นะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับนะ
แล้วเราก็นี่ค่ะเตรียมนะคะทุกคนเตรียม
ส่วนทางนู้นนะครับเราแต่งตัวอยู่ FC ครับทางนู้นนะครับ เรากำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ทุกท่านนะครับป้าก็กำลังแต่งตัวให้ ที่ทั้งหมดนะครับก็เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ คือ เอาวันนี้รำกันหลายนางรำจริงครับรำกันเยอะนะครับ รำกันเยอะมากๆครับวันนี้นะ เป็นการรำนะครับทุกท่าน เปิดตัวนะครับโกโก้ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องป้าจำปาดงนะครับ แล้วก็ช่องพระลีของเจ้านะครับ
เราเปิดตัวนะคะTP โกโก้
พวงมาลัยดอกไม้
ไปสีเด้อค่ะ
สีอยู่รถดิ
บางทีอยู่รถก็บอก
รถคุณยายนิ่มดิ
เอาลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้วนะคะมันเราเปิดไม่ได้
ล็อกรถ เออมาตัก
TP เคล็ดลับนะคะเพื่อ
นี่เท่า
สุขภาพดีเนาะ
พอดียัง ตัวลน
โอเคครับวางเลย
แล้วเอาเท่านี้ละ นี้บอก
ครับผม
นี่ แล้วลองกล่อง มันไม่หายไปบ่ แอป
เราก็ต้องมีอะไรมาแขวนหน่อย
เอารองเท้าก็ได้เอาก้อนหินก็ได้
รองเท้า
นี่เอาเกือบที่มันหนักๆนะไปติดนี่ เอาเสื้อตัวนั้นให้มันก่อน
เอาไว้ตรงนี้
แม่นเราเอาไปปิ้งเพื่อนของคุณบอกโอ ปิ้งรักนี่มีอยู่
ป้าย
ปิ้งรักไฟนะ
TP โกโก้นะคะวันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่แล้วค่ะเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะเคล็ดลับสุขภาพดีเนาะ ต้องหมั่นดูแลนะคะราคา390
เราก็จะมารำนะคะถวายองค์ปู่นะคะ ให้ป้าขายดิบขายดี
ใช่แล้วใช่ใช่เนาะ
เชือก ก็ไม่มีแล้ว
เคล็ดลับนะคะเป็นเคล็ดลับ
เอามาใส่เลยตอนนี้ไข่นะคะ 2,000 ฟองนะคะแล้วก็ผลไม้
เลี้ยงทั้งโต๊ะคนเหรอ
เยอะมากเลยนะคะเนาะ
ตะกร้าไหม
จะย่องนะ
ตะกร้า กองมันชวด
นี่นะคะมีบายสีมีของทุกอย่างนะคะเนาะ
นี่นะคะป้าสบายเขียวนะคะทุกคน ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะป้าแตนอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่แล้ว
สวยงามนะคะป้าหุ่นดีมาก FC นะคะ
ก็ยังอยู่ที่ร่มก่อนเนาะ
สวยสวยสวยเลย ก็จะรำด้วยกันนะคะมีทั้งน้องน้ำมนต์แล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะวันนี้นะคะ
แต่มันแดดร้อนมากเลยเนาะเพราะว่าแดดแล้วนะคะ
รำถวายนะคะน่าจะแก้บนด้วยแล้วก็เปิดตัวสินค้าด้วยนะคะวันนี้
ตามเปิดตัวสินค้านะคะ เป็นนะคะ เคล็ดลับ สุขภาพดีนะคะต้องหมั่นดูแลนะคะ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าสวัสดี
ประมาณนี้นะคะเตรียม ของไหว้เยอะมากเลยนะคะเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ตอนนี้ก็
ผลไม้เรา
นี่นะคะ สวยมากเลยเนาะ
เงินธรรมดาเลยนะ
เปิดตัวสินค้านะคะวันนี้
ป้า ไว้ตรงนี้เนาะ ครับ เอาเสานี้เหรอ โอเคนะครับ
นี่นะคะ TP โกโก้นะคะ น้องใหม่เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ แล้วก็มีน้องใหม่นะคะ วันนี้ TP โกโก้นะคะ น้องใหม่นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เปิดตัวนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อนะคะ นางรำก็กำลังพร้อมแล้ว วันนี้ก็จะมีนางรำนะคะ นางรำมี30นางรำนะคะ วันนี้เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ตอนนี้มีเปิดตัวนะคะ TP โกโก้เนาะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ